ไหนนี่กะ
โอ้
โอ้
เห็นอยู่มันคิดจ้ะ
โอ้หิวเลย คันแม่บอกกินข้าวเข้าไปมื้อนั้นกลับออกมาพอดีขับรถบ่ได้สั่นเบิด
อืม อืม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 
ทางนี่พอดีเลย รถเจ้านี่ครับ
นี่คือการนี่ฝ่ามือก็ใช่แล้ว
ผู้น้องก็ยอมให้ตลอด
หมูเราว่าแบบนี้เนาะ คักไปแล้วฮะ ตัวไปกินก้อนคันตัวไปท่านกินใครอยู่
ใครอยู่ดิ
ตัวไปกินก้อนเลย
อมแล้วจังว่า
เออ
กินข้าวกินข้าวเที่ยงก็
อื
ข้าวอยู่น้ำ
ม
อันนี้บันไดนี่กะ
โอ้
โอ้ จะเฮ็ดได้เลยนี่บ่เอาบ่เอา สิคุ้มนี่บ่นี่
โย โย ยังไงนะ
ยังไง
มันยังได้ยังมากินอ่ะนะ
มีแต่เมนูตำนะ
อืม ใส่ตำมะลิเนาะองชง
ตำซั่ว
โอ้ แต่แซ่บแท้อันนี้
โอ้คักเลย
ขอท่าขอท่าขอท่า
แล้วก็ตำมังฮุง
โอ้
แล้วก็ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่
พลาน
แมนเชโน
อ่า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 
บ่ให้ก็อย่าเด้อมัน ชื่อปิ้งไก่พลานมาแทนเลย
ปิ้งไก่หมดแล้ว ไอ้บ่ได้กินซ้
กับทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุคูทุกคนเนาะบ่ว่าอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไลคือเก่าเนาะพี่น้อง กินข้าวก่อนพี่น้องเลยหิวข้าวเลย
ำบ่ห้องกับสิมาอะไร
โอ้ย
อืม
คือ เป็นอะไร
เห็นเชียนผมไหม
หืม
บ่ได้บ่ได้เป็นเส้นขอดๆแขดบ่เฮ้ย
ของแท้บ่
ผมไม่ชื่อหรอวะ
เชียนผม
โอ้บ่ได้ขอด <laughs> ได้อยู่เอาเอา
โจกเอาโจกเอาโจกเอา
นี่นี่ไม่ใช่ไม่
อืม เพิ่นว่าขอดๆแขดแล้วบ่อยากไวไปได้ได้ตัวน่ะ
บ่สีทอง
อืมผมทำสีแล้วผมส่ง
ทำสีมาทำสีมา
อ่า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 
นี่สันๆนึง บ่ได้งอดดอก สงสัยแล้ว
ตรงนี้ก็ได้นะ กระตุกนี่ก็ได้เป็นยังเออ อ่า
ว่าอยู่ไปลืมอย่างสักอย่าง
โอ้
ไปลืมชื่อน้ำ
น้ำกระตุกกระติกนี่แหละ
อ่า น้ำ
อืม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 
ตัวกินแบบ
อืม จักแล้วถามข่อยข่อยยังบ่ฮู้แล้ว
เป็นยังก็
อ่า คนบ้านไหนเพิ่นมา อืมเข้า
ตัวอยู่บ้านนี่ตัวยังบ่จักติ
แม่น
กันสิจักบ่
อ่ะ
อืม
เอาแล้วนี่
อืม ไม่จะคือ
เอาเลยเลยลงมือเลยลงมือเลย
บองไหม
อ่า
ตัวไหนได้
ตัวไหนเจ้า
เอาคนเลย
หืม อืม เอาออกก่อนเป็นยังจะเป็นเอาออกก่อนเป็น อ่าเพราะว่าอันนี้ก็ตำตำ อืมเอาออกก่อน
อืม เอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไล่เพิ่นเลี้ยงตำมันนี่
เอาไว้
อืม โอ้ ตัวนี้นั่นน่าสนใจเลยนี่
สมัครพอใช่ได้ทั้งนั้นเนาะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกิน
มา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 พี่น้องมา
ตำน้ำกัน
ตามบ่าวไล่
โอ้ยตำ
อืม ตามบ่าวไล่ก็แซ่บเหมือนกันนะ
โอ้ตำหอยมันชวดนะ
เผ็ดป่ะ
แซ่บอยู่ปะ
หน่อย
แต่ว่าอีหลาเพิ่นก็บ่กินบ่กินเผ็ดไปได้เบิ่งทรง
เป็นได้คือ คือ บิดเบี้ยวแท้
เผ็ด
เผ็ด เจ้ากิน
ยิกยิกงอไปบ่
ยิกงอนี่สงสัยรสชาติบ่ถึกปากคนใดได้นี่เนาะ
เผ็ด แต่ว่าบ่กินเผ็ด
อืม เอาผัก
ที่ตังก็บองก็ ตายจะขึ้นเลย
เอา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
จะต้องเอาจานห้อง คือสีแข็งๆหมู
ไก่ไก่
โอ้ใส่ตีนไก่นะ
กินไก่ อืม
ไหนเป็นอะไรชื่อ
เดี๋ยวยังไม่ได้กินข้าวขาวแล้วเลย
เอากินกิน เอาซื้อมาอยู่
อืม อืม
ได้ยินน้องเพิ่นว่าเขากินน้องเพิ่นก็เบิดละ
ไอ้เลียวอยู่พงสีว่าสิมาแวะชื่อพงสีทางเข้าฮะ บ่มี บ่มีคนอยู่ เบิดเบิดเลยบ่เข้าเจ้านั่นล่ะ
โอ้เผ็ด เผ็ดดีเนาะ
เอาหลังหมดเลย
ฮะ
หมดแล้ว
เบิดแตะหึงนะ
ยังบ่หลายแม่นบ่
เลย
อืม ว่านั่นก็บ่รีสิเอา
อืม
ถ้าเอาเงินค่าสร้างแล้วออกก่อนเฮ็ดจังได๋
เจ็บอยู่เลยเนาะ
เอาเรื่องรู้อะไร มาทายอยู่มาพี่น้องมา อืม คือบอกแค่เกรงใจบ่เนี่ย
มันเก่งนะ
มันเคยดังเต้นเป็นจานห้อง
ยับเข้ามา
มา
ตัวนี้
อ้าวปนลำ
ตัวนี้เอาออกซะตัวนี้เออ ปล่อยสีห้อง
อืม ตำมะฮุ่ง
<laughs>
ตำมะละกอ
อ่ะหัวยัง
มาพี่น้องมา
มามามา
อืม
กินแต่
ก็แล้วแต่เนี่ย
เมื่อใดกินแต่ลาบชิ้นกินตำก่อนเมื่อนะ
ไป เดี๋ยว
อ่ะ ว่า
อืม
ว่าจะได้
ว่าแน่เลย
มันเป็นจำนะเธอ
บุเป็นจับไม่ถูก
ก็ไม่ถูกเป็น
ยังมันดีดตาเด้อ
แต่ไอ้ยังน้อยกี่เฮ็ดดี
เห็นในโทรศัพท์อืมไลน์มันจะกดว่า โอ้ยจึงเป็นกระหนุ่มเนี่ยตอนนั้นก็บัญจาวชินเลย
นี่นะครับ
<laughs> ก็ตั้งหัวจะดาว
ว่าอย่างตัว
แปลเป็นภาษาลาวดูบัด
มาเบิ่งในคลิปมัน น้องเห็นก็จะโพสต์ลงว่า โอ้ยเห็ดจังใดเนาะขอจังได้กินแต่ลูกชิ้นนี่ไม่เอาไม่ดูคลิปบ่ได้เลย จดจะนั่งเลย
เบิ่งคลิปอยู่ไทย
อยู่โทรศัพท์ร้านนี้
อืม
มีสัญญาณบ่อยู่นี่ ฮะ
ตอนนี้
ไปทุ่งนาพุ่นแต่พ่อยังเมื่อตาลำแล้ว
หลานมันมีโทรศัพท์ดิ
หลานมีโทรศัพท์เด้
อืม
ว่าจุ่มกันใช่นะนี่นะเนาะ ไปจะคน
ไปซะหลายคนเด้
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งคุณหลายคนเด้
ไปหลายคนเบิ่งโทรศัพท์เครื่องเดียวนะ
แบบทางเพิ่นเบิ่งคนละน้อย
เจ้าน่ะเบิ่งน้ำลาน
เออ
อืม
จานห้องบ่นะ
อืม
<laughs> คักกะดีเนาะ
จาน
ได้แล้วแต่บอบอได้แล้วได้แล้วได้แล้วบ่มีปัญหา
ได้แล้ว
ได้ก็อย่าแล้ว
แบบทางน้องบ่เคยฮ้องละ
มีปัญหาบ่มีปัญหา
นี่มันยศชื่อเฮือนงามเจ้าแล้วจังห้องกะ
อื ม โอ้ ว่ากันนะ เป็นว่ากัน
นอกจากบาลัง
เฮ้ยครับ เอ็มลึเอ็มลึ
แซ่บสมบ่ต่ำมันนะ
บ่ได้
ต่ำว่านนี่บ่หรือมื้อชื่นนี่
มาซื้อ
มื้อชื่นเนาะ
เลย
ว่านนี่กินลาบซีด
เรื่องดีอยู่ดิ
โอ้
อะไร เห็นอยุ่มันคิดจ้ะ
ข่อยหิวเด้อ คันแม่นบ่กินข้าวเข้าไปมื้อนั้นกลับออกมาพอดีขับรถบ่ได้สั่นเบิด
อืม อืมอืมอืม
ทางนี่พอดีเอ้ย รถเจ้านี่เข้าบ่ได้แล้ว
จุคานมันที่เฮ้ย
จุนะ นี่มีแต่จ้องสิโหลดอย่างเดียว
ไม่ใช่โดดรถอย่างเดียว
จ้องสิโหลดรถอย่างเดียว
อืม
บ่ยากอะไร เมื่อยขี่รถไปเลย
แต่บ่มีครัวแม่นบ่
มึงมี
อืม
หัวมึง ทางเห็นนั่นเคยไปกับลุงเฮิมอยู่
โอ้
รอบที่ว่าคอยไปอันเขาแกล้งจิ๊บแล้วก็เกี่ยวออกเพื่อเลย กับลุงเฮิมตอนนะ
จะมาได้แม่นบ่
ได้
ฝนบ่ทันลิ้นนะเบิ่งในช่วงไหน
แม้นช่วงนั้นฝนยังบ่ทันตกดิน
อืมอืมอืม
แต่ว่าไปช่วงนี้ก็โยก
ข้างยังไงกันเนาะ
ทางอ้อยคือกันนะ <laughs> ขนาดอันรถจักรเขาก็ยังลงคลองเขาก็ยังจุไอ้หน่วยจักรกับตู้ไปอะ ตีนยันไปแล้ว ทางน้องพรสุกทางหลัง โย่ข้างหน้า
ยากเออเนาะ
โอ้ย โหดอยู่ อีกอีกอย่างกับแถวนั้นมัน รถแกไม่วิกนะ
อื
มันเป็นร่อง
เพราะเนี่ย รถใหญ่มันหนัก เป็นสูงเนี่ยรถสหกล้อ
นั่น ทำทำเพิ่นสิไปจิ
อืม
ว่าเนี่ยขอยว่าสิจ้างอันรถไถแก้รถของออกมาแล้ว
อืม
เอ้าดีได้บ่ดีเลย
ปานนั่นบ่
เอ้าเนาะน้องพร
ยอมได้แต่กันพอปานนั้นเลย
แต่รถไถก็ยัง กัดแก้วกัดข้างใช่ปะ
อ่า มันเป็นห้องสำคัญเนาะ
อืม
เขาเราหน่อยใจแล้วกินข้าวห้องแล้วระบายใจ
เอิ้นมาได้ไหมยังอยู่ยังบ่เบิดเหรอ
บ่คือได้บาทกินได้
ลืมเลยเนาะ โอ้ย
ไปจ้าจ้ายังด้วยจังกูจะเสียงอื่นลง น้ำไป
อีหยัง อีหยังพอ
โอ้ยยัง
เว้าแล้วนะ เว้าแล้วหัวว่าบ่มีหยังเนาะ เว้านะบอกนะ
อะไรมีได้เมียคนลาวเทิงแท้เราก็บ่จักเนาะ
บ่จักได้ฝัน
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าเป็นเป็น ต้องกินในคู่หรือว่าจะว่ากินกัน
เออท่าน
จากกด
บ่หยังวะ
เราว่า ท่านกินตีนไก่เพิ่นอยากกินผู้เดียวเพิ่นเด้ อ่าท่านกินตีนไก่นะต้องกินเป็นผู้หรอวะอ่าท่าน
สลัดเลยดิ
ท่านกินตีนเดียวนะตีนสิกุด
บ่แม่น
หาได้ว่าหาได้ว่า
บัดบัดนี้เพิ่นเพิ่นมันกินก้อนหมูบัดนี้เพิ่นก็ได้เปรียบบัด
เดียว อืม
เออ
สลัดลีเนาะ
เนาะโอ้
เคยได้ยินเป็นแต่ยังน้อยเด้ตาม
มันเป็นผู้หญิงคือกันนี่ฝ่ามือก็ใช่แล้ว
ผู้น้องนี่ยอมให้ตลอด
หมู่เราว่าแบบนี้เนาะ ก็เลยเอา ตัวไปกินก่อนคันตัวไปท่านกินใครอยู่
ใครอยู่ดิ
ตัวไปกินก่อนเลย
อมเลยจังว่า
หมู่จะกินก็คิดยากแล้วบัดนี้
โอ้ย
กูจะกินก็คิดยากแล้วบัดนี้
กินยากแล้ว เอากินซะค่ะ
บ่แม่น
บ่กินรถ
เพิ่น
เฮ็ดจังไดก็ได้เว้านะ อย่ายันแบบ ผิดพลาดอหย่างมาแบบว่า แยงกุดขาขาดแต่ว่าเป็นน้ำกินกินไก่แค่ข้างเดียวนี่แล้ว
เหนื่อย เคยเอาอินมาจ้ะมาได้
โดยโดยโดย
แทบไรแทบไร ขอบใจขอบใจ
เอาผักกึก
เอาเลยเอาเลย
แบบแต่ยังน้อยเลยพอตูเพิ่นว่า บ่ให้กินตีนไก่เลย
ให้กินตีนไก่
โดยเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังก็บ่เป็น
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
บ่มีความคิดค่ะ
มีความคิดอีก
เกี่ยวบ่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันเลย คนละเรื่อง
มันเคยกินไปกินไปแซ่บ
กินกินไปกินไปแซ่บ เดี๋ยวกระชุดมันตีนไก่นะ ยังข้อไก่ตะกี้คือจังว่าสิอ้อมแต่ทางเทิง เพิ่นเปลี่ยนแผนบ่
โดยทางลุงคนเปลี่ยน
อืม เปลี่ยนแล้วทางเขา ปูแป้นทางเทิงอ่ะ เวลาไก่ขึ้นนอนน่ะอีหยังมันก็ข้างอยู่หั่นเบิดแล้วเนาะ ปูเลย อันนี้เฮาเฮ็ดคอนไม้ให้มันขึ้นนอนแหละฝนตกอีหยังมา
อืม
เฮาเอาขี้แกบมาใส่ฮะโอ้ คัก
แม่ คันนาปูมันก็ขี่มันก็อยู่หัน
แม่น ขี้กงขี้ไก่ก็ข้างอยู่หั่น อืม โอ้ยย่อยอ่าดู
เมื่อยเลย กูเหี่ยว
เหนื่อยเดี๋ยวดีได้รูปหลังแล้วนะฮะ
เอาสัตว์แม่สัตว์แม่
เออสมัคร สมัครน้ำสมัครน้ำต่ำนี่โอ้ ทรมานเท่าไหร่เคยเคยเลย
กระทืบแม่กระทืบแม่
กระทืบเลยวะ
คันจะกระทืบนะ
ตื่นก็เจ็บไอ้ยาว
ไอ้โอ้ยเนาะลืมเอาหมักนัดน้ำบ่อเชียงกินนี่
อืม
เรื่องแบบนั้น
ลืมเอาไว้
มึงแบบอยู่เตียงอะไรอ่ะมีสั่ง
บ่ยากแล้วเอาไว้จะกินซะ
นอนทางไหนไปเนาะ
ฮะ
ออกทางไหน
นี่ยังออกทางไหน
ก็ปวด
น้ำกระพุด
เหนื่อย
ออกทางข้างเจ้าเลย
แม่บอกมันเป็นก็เป็นอ่ะ
ข้าง
กินกิน เอาไปตีนไก่ฮะ
จ้าเด้อไปใหญ่ครับ
อืมอืมกินด้วย กระเทินเนี่ย
เอามาจ่าเลย
อืมกินด้วยเจ้า กระเทินเนี่ยขอยกับขมังเลย
เดินได้ว่าเลย
กระเทินได้เบ้าเลย เราก็ให้มาสองอันข้างใน
เป็นให้ครูเนาะ
เราให้มาคู่เลยเราก็ยันตีนกุด มีหน่อไม้น้ำบ่ แล้วใส่หน่อไม้น้ำบ่
นี่ใส่ทำไม
แม่นบ่
พัน กับน้องจะมาถึงไหม
อืม
กดจาหรือเดียว
เปิดที่ทอดสวรรค์
เอาเบิ่งคักไอ้กินกิน อืม
ได้เป็นมาเนื้อ จาเป็นไหนจะจะจากี่เนาะ ทันเถอะ
จะเด็บจะเด็บ
จะเล็บเนี่ยคือจะเล็บ กินข้าววะ
แม่น
อืม
อยู่ลาวอยู่ลาวใต้แล้วจะเด็บนะ
อ๋อ
ลาวเหนือจะด้วย
จะย้อยทางนี้เนาะ จะเล็บ
น้องสาวจะมาเด้อ
อืม
น้องหลานเจ้าน่ะ น้องหลานน้อยเจ้าน่ะ
อืมดีมากว่ะ ใส่จิ๊บเลยเข่าแล้ว
โอ้ยเอาไม้ให้ให้ลุงไง ไม่ให้ลุงดีเลยล่ะ ลุงดี
ลุงดีไผเนาะเอิ้นลุงดีนี่เนาะ
นี่
น้องเอสเนาะ
แม่นแรกๆเลยน้องเอส ห้องไปนะ
ลุงดี ข่อยก็ได้ลุงแล้วเขามาอยู่นี่
สบายดีนะ
อืม
บอลี่สิเอาส่วนบอลี่สิครับสบายดีล่ะ อ่าบอลี่เอาเสื้อผ้ามาแล้วสิเอาแบ่งให้นางน้อย
อืม
เพิ่นมาฟังนี่เพื่อน
อืมครับครับครับ อืม ครับหลายครับหลาย อืม เป็นอะไรคือแนม ไอ้ถั่วอยู่บัดนี้ อิ่มแล้วบ่
โดย
อืม
ก็น้องเสียดาย
เสียดายอยู่
โดย
เสียดายก็กิน กินให้เบิด จุ บ่ไหวแล้วจนเหยียดแข้งเหยียดขาใช่เลยเนาะ โอ้ยพรเลย ตายแล้ว บ่ไหวแล้วเหยียดแข้งเหยียดขาใช่แล้วบัดนี้
หลานจริง
แต่ว่ากะยังเสียหลายหัก สิถิ่มก็เสียหลายเพิ่นว่า นั่งแนมก่อน อ่า อ่า ก่อนนะ ตำบักหุ่ง ขายบ่ขาดเนาะ อืม แซ่บอยู่บ่
ตำหุ่ง
ตำบักหุ่งตำข้าวปุ้น
แซ่บ แต่ว่าตำกระปุ่นน้องยังบ่ทันกินจักครับ จนจ้ะ
จ้ากินตีนไก่จนสิเบิด
แต่เอาคนเดียว แต่ว่าตำนี่
ยังว่าบ่ได้กินตำข้าวปุ้น <laughs> อันนี้ก็เอิ้นตำบักหุ่งตัวนี้
บ่แม่นตำตัวนี้ โดยน้องว่าตำหุ่งน้องบ่ได้กินจักคำ
อ่าตอนนั้นตำข้าวปุ้นตำ
โดยเราไปตำกระปุ่น
อ่า เจ้าว่าว่าเพิ่นว่าว่าตำข้าวปุ้นเนาะตำบักหุ่งนี่ตำข้าวปุ้นนี่น้องยังบ่ได้กินจักคำเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยพร
ไปคุณลงสิที่ยาวก็ไม่ได้
<laughs>
จริงจ้ะ
เมื่อยน้ำเจ้าเด
ตำกระปุ่นจน
้พรเลย <laughs> นับมือแห้งนักเจ้านี่
จน
<laughs> โอ้ยเมื่อยเลย <laughs> <laughs> กินข้าวปุ้นจนเบิดถ้วยหนึงมาบ่ได้กินข้าวปุ้นเนาะโอ้ยช่างเป็นฮะ
ว่าฟิตว่าตำหุกมัน
เออเอาเอาโอเคซะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ มีหยังพี่น้องเอ้ย กินข้าว ร่วมพากับน้องเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงบ่เจ้ากันนี่นะ จะกินจักรอบแล้วมื้อนี้
กินสองรอบนี่นะ
สองรอบนี้ <laughs> เออเอาเอาโอเคเอาสบายดีได้อน้องเด้อไป โอ้ย
เป็นไง
โอเคป่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทั้งมาได้ก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปเพียงสำนี้กันเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มทางช่องมาไล่เนาะผู้ทางพ่อเพื่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจัง ลงไปเบิ่งอีกทีเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเอาสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเลยเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าไปสำบายดีเด้อ